สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะจะเป็นการต่อยอดการใช้งานบอร์ดแอมป์จิ๋วนะตัวนี้จะเป็นแอมป์จิ๋ว50 วัตต์สเตอริโอนะฮะซึ่งผมรีวิวทดสอบการใช้งานไปแล้วนะฮะ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำเป็นแอมป์จิ๋วบลูทูธนะฮะซึ่งอุปกรณ์ที่จะต้องนำมาเพิ่มเติมก็คือ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดรับบลูทูธนะฮะเป็นเวอร์ชัน 5.0 นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น บอร์ด Buck converter นะฮะ ลดแรงดันไฟนะครับ จริงๆสามารถที่จะใช้งานได้บอร์ดเล็กๆก็มีนะฮะเป็นบอร์ด
บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ด fix แรงดันนะฮะเข้า 12 แล้วก็ออก 5 เลยนะครับ ไม่ต้องปรับ
อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ ตัว isolation นะครับ B050S-1W นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแก้เสียงรบกวนหรือว่าเสียงจี่ฮัมของตัวบอร์ดบลูทูธนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปต่อใช้งานเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ใช้บอร์ดนี้นะครับ ถ้าใช้ไฟเลี้ยงเดียวกันเนี่ย ก็จะมีเสียงจี่ฮัมนะครับ ก็เลยต้องมาต่อตัวนี้ร่วมด้วยนะครับ วงจรเริ่มต้นที่แบตแพ็ค 12 โวลต์ 5 mA นะฮะ ต่อขนานมาหาแจ็ค DC ชาร์จสายสีแดงผ่าน main switch on off ก่อนที่จะมาเข้า VCC ของบอร์ดแอมป์สายสีดำจากแบตต่อมาเข้า ground ของแอมป์จิ๋วได้เลย ไฟเลี้ยงอีกชุดหนึ่งต่อจากขาสวิตช์ด้าน on มาเข้า input ของบอร์ด step down 12 โวลต์ to 5 โวลต์ขั้วลบของแจ็คชาร์จต่อมาเข้าขั้วลบของบอร์ด step down ไฟ 5 โวลต์จาก step down ต่อมาเข้า isolation DC to DC ขาที่ 1 จะเป็น ground input ขาที่ 1 ของโมดูล isolation สังเกตที่ mark ด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ isolation จะเข้า 5 โวลต์ออก 5 โวลต์เป็นโมดูลป้องกัน ground loop แก้สัญญาณรบกวนก่อนที่จะมาเข้าบอร์ดรับบลูทูธ ถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องสัญญาณรบกวนของบอร์ดรับบลูทูธจะต้องใช้ isolation DC to DC 5 โวลต์นะฮะ หลังจากนั้นต่อสัญญาณ line out ที่ออกจากบอร์ดรับบลูทูธมาเข้า line in ของบอร์ดแอมป์จิ๋วในตำแหน่ง in L ground และก็ in R ลำโพงซ้ายขวา RL จะต่อเข้ากับบอร์ดแอมป์จิ๋ว SPL บวกลบ และก็ SPR บวกลบตามวงจรที่ขึ้นให้ดูได้เลยนะครับสำหรับการปรับไฟนะครับบอร์ดนี้นะฮะไฟ 12 โวลต์เข้ามาตามขั้วที่ระบุนะครับ Input นะฮะ ก็คือ Input บวก Input ลบนะครับ นี่ก็ Output นะฮะ ซึ่ง ตัวปรับแรงดันก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ
ก็ทำการปรับไฟลงจาก 12 โวลต์ให้เหลือ 5 โวลต์ไปเลี้ยงวงจรบลูทูธนะครับ
ไปก็ต่อสายตามวงจรนะฮะ ในส่วนของภาคจ่ายไฟ ที่จะมาเข้ากับบอร์ด buck นะฮะผมก็ได้ต่อไว้แล้วนะครับ ตามวงจรนะฮะนี่นะฮะ สายขั้วลบก็ต่อจากขั้วลบของแจ็คชาร์จนะครับขั้วบวกก็ ต่อหลังสวิตช์นะครับตำแหน่งที่เรา on มานะฮะจะได้เปิดวงจรพร้อมกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไฟเลี้ยงบอร์ด แอมป์จิ๋วเนี่ยต่อไว้แล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะฮะ
สายสีแดงที่ออกจากสวิตช์นะครับก็จะมาเข้า input ของบอร์ด buck นะฮะสายสีดำก็ต่อตรงมาจากแบตเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อสาย line out นะฮะ output ลบนะครับ ต่อที่เอาลบนะฮะของบอร์ด buck แล้วก็ output บวกนะครับสายสีแดงต่อที่ output บวกของบอร์ด buck นะฮะ ต่อสายให้ชัดเจนนะครับ ขาที่ 1 ก็คือ ground input ของ isolation นะฮะซึ่งเขาจะ mark อยู่ซ้ายมือนะครับเริ่มต้นที่ขา1นะฮะขาที่ 2 จะเป็นบวก input ของ isolation นะครับไฟ2เส้นนี้จะมาจาก output บวกลบของบอร์ด buck converter นะฮะต่อไปจะเป็น ground output จาก isolation ไปเข้าบอร์ดบลูทูธนะครับ แล้วก็เป็นบวก output จาก isolation นะครับสายสีดำจาก isolation นะครับจะมาเข้าแบตลบของบอร์ดรับบลูทูธนะครับ สายสีแดงจาก isolation นะครับต่อมาเข้าแบตบวกของบอร์ดรับบลูทูธนะฮะ ต่อไปเป็นสัญญาณ audio out ที่จะไปเข้าแอมป์จิ๋วนะฮะสายสีแดงคือสัญญาณด้านขวานะครับ สายสีขาวคือสัญญาณด้านซ้ายนะฮะ และ ground เอาออกจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวต้องเติมตะกั่วก่อนนะฮะ เพราะว่าจุดนี้จะได้ต่อง่ายนะครับเพราะว่า ground เส้นใหญ่นะฮะ ก็ทำการบัดกรีนะครับให้เรียบร้อยนะฮะเราก็จะได้สัญญาณเสียงจาก บอร์ดและบลูทูธนะครับก็จะมาต่อเข้า line in นะฮะเริ่มต้นสายสีแดงนะครับ R input นะครับเสียงด้านขวา ต่อไปก็จะเป็นสายสีดำนะครับ ground สัญญาณเสียงนะครับ แล้วก็สายสีขาวนะครับ L input นะครับเสียงด้านซ้ายเสร็จแล้วก็ทำการทดสอบนะฮะ on switch นะครับ สังเกตว่าไฟที่บอร์ดและบลูทูธติดแล้วนะครับ แล้วก็รอการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ นี่นะครับ บลูทูธชื่อ VHM-314 นะฮะทำการเปิดเพลงครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
เสร็จแล้วนะฮะสำหรับการ DIY แอมป์จิ๋วบลูทูธที่เราต่อสายทำเองนะฮะ สำหรับแอมป์จิ๋วเนี่ยเราควรจะติดแผ่นระบายความร้อนด้วยนะฮะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการ DIY ต่อยอดการประกอบบอร์ดแอมป์จิ๋วนะฮะที่ไม่มีภาคบลูทูธในตัวนะครับ เราก็สามารถที่จะนำเอาบอร์ดและบลูทูธมา ต่อสายใช้งานกันได้นะฮะหวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ